ตอนนี้เราก็เลยทำการรัดแบบ ไม่ให้มันหนี จากเส้น ที่จะวางแม่เหล็กไว้ เราก็ขยับขยับนิดนิดนิดหน่อย ให้มันเข้ารูป แล้วเราจากนั้นเราก็มาพันขดลวด จับสายสามเฟสอีกที นี่ล็อกไว้ก่อน ที่มันเลอะเทอะนี่ตัวแรกนี่ทำไม่ทัน มันเลยเละ เทไม่ทันมันแข็งตัวซะก่อน เลยผิดพลาดไปหน่อย ทีนี้เราหนีบไม่ให้ขดลวดมันขยับเขยื้อนไปไหน เดี๋ยวพอมันแห้งปั๊บเราก็จะมารอใหม่อีกรอบหนึ่ง รอแล้วก็ดานปิด อีกที นี่ให้มันแข็งตัวไปก่อน รอจนกว่าจะแข็ง โอเคนะ ตอนนี้ก็ยังไม่แข็ง เริ่มกดๆไม่ค่อยลงเลย รอมันแข็งแล้วเราก็มาจำสายอีกที จำ จำนี่ สามขด ปลายสายจำรวมกัน ปลายสายทั้งหมดสี่ชุด แล้วก็ เอาสามเฟส ออกอีกที วันอันที่หนึ่งจำที่สี่ ที่สี่จำที่ เจ็ด เจ็ดไป สิบ ทำเหมือนกัน สองก็ทำตัวที่ห้า ตัวที่ ที่อะไร ที่แปด แปดก็ไปตัวที่ สิบ เวลากังหันมันหมุนมันจะจะชาร์จทั้งหมดสี่ชุด สี่ชุด สามเฟสเหมือนกัน เหมือนผ่า ผ่าขดลวด ของ อะไรลืมเลย เครื่องซักผ้าเหมือนกัน ผ่าสี่ผ่าหกอะไรไปก็ว่าไป นี่เราจะผ่าสี่ ครับนี่ก็หล่อเสร็จแล้ว แต่ถ้าหล่อก็ ไม่ได้ทำให้ท่านดู เราหล่อด้วยความทุลักทุเล แรกว่าจะใส่สีดำ ใส่ไปหน่อยหนึ่ง สีมันแข็งไป เลยเอาออกไป เลยไม่ได้ใส่สีเลยต้องเอา แบบธรรมดาไปสีขาว แบบใส จะได้เราเทดำทึบหมด แต่แค่นี้ก็โอเคแล้ว สายจะออกมา สามเฟส แต่ตอนที่ จำสายนี่สามอันเนี่ยจำรวมกันนะ สามอันจำรวมกัน สามอันนี่จำรวมกัน จำรวมกันปลายสายจำรวมกัน เฟสหนึ่ง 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 ก็ออกมาเส้นหนึ่ง ออกมาสองเส้นออกมาสองเส้น ฝั่งนี้ หกขดเนี่ย มันจำเข้าเข้าเข้ารวมกัน เฟสหนึ่งใช่ไหมเฟสหนึ่ง จำเข้ารวมกันเฟสสองก็จำรวมกัน สามจำรวมออกมา เป็นหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เส้นไหนก็ได้ ฝั่งนี้ก็ หนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งจ้ำรวมกัน สองกับสองจ้ำรวมกันสามสามจ้ำรวมกัน ออกมาสามเฟสเหมือนกัน แต่เราจำจำรวมกันนะ เฟสหนึ่ง เฟสสองเฟสสาม เวลาแม่เหล็กมันผ่านมันก็จะผ่านกันสี่ขดนะหนึ่งสองสามสี่ แม่เหล็กยี่สิบก้อน นะมันจะผ่านกันสี่ขด มันจะชาร์จทีละสี่ ทีละสี่ เราไปไปเฟสเฟสสองปั๊บ เฟสสองมันก็ไปสี่เหมือนกันสี่แล้วนี่ นี่สี่เฟสสามมันก็จะไป ไป สี่เหมือนกันสี่ขดเหมือนกัน อืมนี่ ก็มีตามนี้ รอตอนแรกก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ไม่เป็นไรหรอก ถือใช้ได้ หน้านึงก็ใช้ได้ อ่าเรียบดี ใส่ใยแก้วไว้เยอะ สองชั้นนะ ถึงจะไม่สวยก็ไม่เป็นไร ขอให้หน้านี่มันเรียบเลย ก็ใช้ได้ อันแรก แล้วก็ มีมากนะครับผิดผิดถูก อันสองก็ปรับปรุงกันต่อไป นะ มันพันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ พันไม่เรียบ ลวดสั่งมาเบอร์สิบหกเงินแต่เบอร์ไม่เท่ากัน งงกับมันเหมือนกัน นะนี่ก็เบอร์สิบหกเงิน พันเก้าสิบรอบ วงใน สามสิบสามสิบ สามสิบ ล่างยี่สิบสูงห้าสิบ หนาสิบห้าสิบห้าเซน ที่มันเป็นเงี้ยเพราะแบบเราหล่อเนี่ยมันหล่อไม่เต็มเลยมันทำแบบ มันก็ทำประมาณสิบเจ็ดสิบแปดมิล ความหนาของมันถึงจะหล่อเต็มนี่มันหล่อไม่เต็ม มันหดไปหน่อย ไม่เป็นไรหรอกมันใช้ได้ เพราะแม่เหล็กมันตัดผ่านแค่นี้เองแค่วงแค่นี้เอง วงในนี่ ตัดผ่านแค่นี้ ตัดผ่านแค่นี้ มันไม่ได้ผ่านแบบเต็มขดไม่ได้หรอก ตัดผ่านแค่นี้ แล้วทำจานไม่ได้ก็ตัดแค่นี้ แค่นี้ มันถึงนี่ ถึงถึงขอบนี่พอดี นะ จานไม่เล็ก สามสิบเซนกว่านี่สามสิบครึ่งนี่สามสิบเซนครึ่ง มานี่เนี่ย แต่เท่าของจริง แต่เราใหญ่กันหน่อย เพราะขดลวดเราเยอะกว่า เขาก็ทำแค่สิบคนทำสิบสองคน นะ โอเคครับ ตรงนี้ให้ดูแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบกันอีกที